สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้ครับพบกับงานกฐินวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะฮะวัดเก่าหลวงปู่เรานี่เองครับวันนี้มีฮะนะเป็นวาระของกฐินนะครับเป็นรุ่นรวยพลิกชีวิตครับเป็นด้านหน้านะครับเป็นเหรียญเสมาพุทธศิลป์สวยๆครับนะด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชครับวันนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องในราคาย่อมเยาครับองค์ละ350 บาทนะครับ องค์ละ300 บาทนะฮะลุ้นโชคนะฮะพี่ๆสามารถไปลุ้นเองกันได้เลยนะครับองค์ละ350 บาทนะครับ2ลุ้น นะฮะ2ลุ้น600นะครับ3ลุ้น900 บาทนะพี่ดูนะฮะราคาพิเศษอย่างนี้หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับแล้ววันนี้ครับนะผมจะมาเปิดในแบ่งปันพี่น้องนะครับเปิด สัก20 องค์นะฮะเพื่อให้พี่น้องได้รับชมความสวยกันนะ EP นี้นะชอบถูกใจพี่ปิงเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะย้ำนะครับ10ลุ้นนะฮะ 3,000 บาทถูกไหมพี่แต่ผมถ้าใครเอา10ลุ้นนะครับผมแถมให้อีก2นะครับแต่โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะ EP นี้นะครับเป็นงานกฐินนะร่วมบุญกันครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะแกะแล้วก็มาเรียงเลยนะครับนะเพื่อความรวดเร็วครับนะฮะ มากันครับพี่ๆครับวันนี้ครับมาเป็นแถวละ7นะครับ4แถวนะครับนะแถวละ7 4แถวนะครับวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับทั้งหมดนะฮะ28 รายการนะพี่หากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่อดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับบอกเลยว่าวันนี้มาแบ่งปันพี่ๆโดยเฉพาะครับแล้วมาดูกันที่รายการที่1ครับนะฮะรุ่นนี้เป็นวาระกฐินนะครับนะเป็นเหรียญ พระพุทธชินราชนะฮะรุ่นแรกครับนะเป็นเหรียญเสมาพุทธชินราชรุ่นแรกครับนี่ฮะ มาชมเลยครับ รายการนี้โอ้โหรายการนี้เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งพื้นชมพูขอบฟ้าครับโอ้โห รายการแรกครับมาออกมาก็สวยกันเลยครับนี่ฮะโอ้โหพี่ฮะ งานพุทธศิลป์ครับงานพุทธศิลป์ครับเป็นเหรียญเสมานี่ฮะยุคสมัยใหม่ครับนะเป็นเหรียญเสมายุคสมัยใหม่ครับนะพี่ดูฮะพี่ดูความสวยฮะนี่ฮะ รายการนี้ครับเลข code number ครับ นะฮะเลข code number 81ครับนี่ฮะ เลข code number 81ฮะรายการนี้นะฮะ250 บาทนะฮะรายการเอ้ย300พี่รายการนี้ขอ อันนี้องค์นี้300 บาทนะครับถ้าไปยกคู่ผมให้500นะผมจัดให้จัดโปรให้นะครับลองเลือกดูเลยพี่นะครับ มาดูต่อไปกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับ นี่ฮะ รายการถัดไปพี่รายการที่2ครับเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้พี่ รายการนี้ฮะ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เลขค้นเบอร์36ครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์36นะครับพี่ นี่ฮะ โอ้โหสวยกันเลย รายการที่เลขคนเบอร์36นะครับรายการที่2ครับ นี่ฮะ เอาไปเลยพี่นะฮะ250 บาทนะครับ นะฮะ250 บาทนะฮะ ผมปรับให้นะ ผมปรับให้นะลุ้นไม่มีค่าส่งแล้วผมปรับให้ลุ้นเหลือองค์ละ300นะฮะ ลุ้นเหลือองค์ละ300นะฮะเพราะ EP นี้นะฮะ หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะลุ้นองค์ละ300นะครับ จัดมาครับพี่ชอบองค์ไหนถูกใจไหนพี่ปิดเข้ามาได้เลยนะฮะ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่3ครับ นะฮะ นะหรือใครไม่อยากไปลุ้นนะพี่เลือกที่ชอบได้เลยถูกใจได้เลยนะครับโอ้โหรายการนี้พี่เปิดออกมาเป็นนวะฝังพลอยเนี่ยฮะเป็นนวะฝังพลอยนพเก้าเลขค้นเบอร์100ครับอุ้ยนวะเนี่ยฮะนวะแก่ทองด้วยพี่ โอ้โหฝังพลอยนพเก้านะครับต้องขออนุญาตแกะออกมาดูเลยเดียวนะ นี่ฮะโอ้โห นวะฝังพลอยนพเก้านะครับรายการนี้ เลขค้นเบอร์100นะฮะตอกนอชัดเจนครับพี่จ๋าเนี่ย สวนส่งเกเปะนะครับเนี่ยฮะ รายการนี้เลขโค้ดนัมเบอร์นะครับ100ครับโอ้โหพี่สวยมาก นะครับเป็นเหรียญเสมาสวยมากครับรายการนี้เป็นนวะฝังพลอยนพเก้ารายการที่2รองจากเนื้อเงินนะครับรายการที่2รองจากเนื้อเงินพี่โอ้โหสุดๆครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนี่ครับที่600 บาทนะครับรายการนี้เป็นรายการนวะครับขอ600 บาทหนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียวในลังครับรายการนี้นะฮะนพเกล้านะครับรายการที่2รองเพียงแค่เนื้อเงิน ต่อมารายการที่3เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับ รายการที่3เปิดมาเนื้อทองแดงผิวกระจกพื้นแดงขอบเขียวเลขคุณเบอร์49นะฮะเป็นผิวกระจกด้วยนะครับโอ้โหพี่นะ คือสวยแท้นะครับสวยแท้ครับรายการที่250 บาทครับพี่นะครับเลือกกันได้เลยนะครับ ต่อมาพี่รายการต่อไปครับหรือใครจะลุ้นนะลุ้นละ300 บาทนะพี่นะลุ้นละ300 บาทนะครับ12ลุ้น 3,000 ครับนะก็คือ10ลุ้นนะพี่นะแถมให้2ครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการไปพี่รายการที่5รายการที่5เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ขอบเหลืองลงยาจีวรครับ โอ้โหพี่สวยนะ รายการนี้ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวพี่เลขคนเบอร์2 7รวมกันได้9ครับนี่ฮะ นี่ฮะลองพี่ลองได้ดูนะ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องนี่ครับที่250 บาทครับในรายการที่5ครับนะฮะต่อมารายการที่6ครับ เป็นวาระกฐินนะครับนะลองเลือกชมดูพี่นะครับชอบใจรายการไหนเนี่ยฮะเป็นของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกแน่นอนนะครับ รายการนี้ครับเป็นรายการที่5ครับ เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เนื้ออัลปาก้าซาตินพื้นลงยันเหลืองขอบขาวเลขคนเบอร์10ครับ โอ้โหนะฮะเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าขอที่300 บาทนะครับนะแยกไปเลยครับเนื้ออัลปาก้าขอที่300 บาทนะครับ รายการที่7เนี่ยต่อมาเป็นรายการที่เฮ้ยไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ย6เฮ้ยต่อไปรายการที่7เนี่ย รายการที่7นะฮะเปิดออกมาครับ ปุ๊บโอ้โหพี่จ๋า รายการนี้เนื้อทองทิพย์ขอบฟ้าพี่โคตรสวยอะ รายการนี้โคตรสวยครับพี่เลขคุณเบอร์34ครับ โอ้โหเนี่ยรายการนี้250 บาทครับพี่ชายรายการที่7ครับต่อมารายการที่8ครับมากันต่อฮะ รายการที่8ไปกันต่อครับ รายการที่8แกะออกมาครับโอ้โหรายการนี้อย่างเนื้อเงินครับ รายการนี้เปิดออกมาครับโอ้โหอาบเงินพี่ เลขโค้ดเบอร์46นะครับรายการนี้อาบเงินพี่ นะครับโคตรสวยครับนะฮะ รายการนี้สวยกันเลยพี่ชายนะครับขอแบ่งปันพี่น้องแล้วกันนะฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่400 บาทครับเนี่ยฮะกระไรเงินน้องขอ400 บาทนะ ถ้าไปเรียบเข้ากรอบนี่สวยจัดเลยพี่รายการนี้นะฮะ ขอ400 บาทนะครับ ต่อมารายการต่อไปพี่รายการถัดไปครับนะฮะเป็นรายการที่9ครับรายการที่9ขออนุญาตเปิดครับ ปึ๊บโอ้โห รายการนี้อาบเงินนี่พี่ขอบชมพูลงยาจีวรเลขคนเบอร์38ครับ โอ้โหน้องขอ400 บาทนะฮะถ้าจับคู่400 บาท2องค์ผมให้700ได้นะนี่ฮะแต่ลดไม่ได้เลยพี่นะลดได้ประมาณนี้นะค้ำราคาให้หน่อยนะพี่เนาะนี่ฮะสวยๆเลยครับพี่ดูขอบเนี่ยโอ้โหเหรียญนั้นหนา สวยๆเลยครับเป็นงานพุทธศิลป์จริงๆครับต่อมาพี่ชายรายการถัดไปนะฮะ รายการถัดไปครับเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10ขออนุญาตเปิดโอ้โหรายการนี้มาแล้วพี่ นวะขอบเขียวเลข code number มาส่องกันครับ รายการนี้เป็นนวะแก่ทองเลข code number 70ครับ นี่ฮะนวะแก่ทองครับ นี่ฮะลงยาขอบเขียวแบบนี้แล้วออกแก่ทองเนี่ยฮะ ผิวกระจกโดยกระตอกโคตรจีนพี่รายการนี้นวะแก่ทองของที่450 บาทครับรายการนี้ขอที่450 บาทครับนะพิเศษให้เลยนะรายการนี้พิเศษให้เลยนะครับนะต่อมารายการที่11ครับ รายการที่11ไปกันต่อครับ ขออนุญาตเปิดครับโอ้โห รายการนี้เป็น 3K ฮะ รายการนี้เป็น 3K เลขโค้ดเบอร์18ครับ 3K พื้นเงินองค์นาคฮะ 3K พื้นองค์นะพื้นเงินองค์นาคพี่เลขโค้ดเบอร์18รวมกันได้9ครับเลขสวยนี่ฮะโอ้โหนะรายการนี้ฮะ3กษัตริย์นะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่400บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่400บาทนะครับเนื้อ3กษัตริย์นะครับ ต่อมาไปกันต่อครับ รายการที่12ครับ รายการที่12นะฮะเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ โอ้โห อาบทองพ่นทรายพื้นลงยาวฟ้าเหลืองแสงขอบแดงบนเขียวครับโอ้โหเหลืองแสงด้วย รายการที่เหลืองแสงนะพี่จ๋า นะรายการที่เหลืองแสงครับโอ้โหอยากปิดนะผมเลยอยากปิดไฟให้ดูจังเลยครับรายการนี้สวยฮะอาบทองพี่400บาทนี่ครับอาบทองผมขอ400บาทพี่นะ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการที่13อาบเงินอาบทองพี่ก็สวยพี่รุ่นนี้สวยเลยโอ้โหรายการนี้สวยหนักครับพี่ครับรายการนี้ฮะเป็นเนื้ออาบทองพ่นทรายพื้นดำขอบเขียวลงยาจีวรครับโอ้โหพี่รายการนี้ดุมาก รายการนี้ดุมากเลขโค้ดเบอร์นะฮะ93พี่องค์ละ400บาท นะฮะย้ำคู่นะครับอาบเงินอาบทองนี่องค์ละ400บาทจับคู่เหลือ350เหลือ700บาทนะครับต่อมาพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่14ครับ รายการที่14เปิดออกมาเป็นเนื้อ ทองแดงครับโอ้โหรายการที่เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับ นะครับเลขคนเบอร์30ครับรายการที่250บาทครับพี่ชายรายการที่250บาทนะฮะจับคู่เหลือ450ครับนะฮะไปกันต่อลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่15ครับ รายการที่15ครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองทิพย์ขอบแดงฮะ เลขโค้ดเบอร์74ครับรายการนี้แบ่งปันที่250บาทครับรายการที่นะฮะ15นี่ครับต่อมารายการที่16ครับ รายการที่6เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองแดงครับ นี่ฮะทองแดงครับรายการที่250บาทพี่เลขโค้ดเบอร์63จับคู่เหลือแค่450ครับ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการที่16ครับ เอ้ย17 17พี่ รายการที่17ครับ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อ 2K ลงยาแดงเลขค้นเบอร์30เนี่ยลงยาแดงอย่างนี้พี่นะราคิดราคาเท่ากันครับ450 บาทครับลองเลือกดูครับรายการสามกษัตริย์นะฮะ นี่ฮะรายการนี้ขอ450 บาทครับนี่ฮะรายการสามกษัตริย์เนี่ย นี่ฮะ ไอ้สองกษัตริย์ขอ400พอพี่สองกษัตริย์เรื่องลองเลือกดูพี่ลองเลือก รายการ 3K ผมขอ445นะ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับ รายการไปพี่รายการที่18ครับโอ้โหพี่นะ18เป็นอาบทองพ่นทรายพี่โคตรสวย รายการนี้โคตรสวยพี่นะฮะจับคู่ได้นะครับองค์ละ400จับคู่ได้นะเผื่อยังไม่เข้าใจครับพี่นะครับจับคู่เหลือองค์แค่350 บาทรวมคู่700ครับเนี่ยฮะเลขคนเบอร์39นะฮะ39เอ้ย79ป่ะพี่ ไปเลยนะ79พี่เนี่ยฮะอาบทองพี่โอ้โหสวยๆครับรายการนี้เนี่ยฮะ รายการที่18นะครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายรายการที่19ครับโอ้โหนะฮะ แกะกันมันครับพี่รุ่นนี้ฮะบอกเลยว่าสวยๆกันทุกองค์นะฮะ พี่ชอบทุกองค์ไหนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับโอ้โหพี่อย่างนั้นเนื้อเงินครับตกใจเลยฮะ รายการที่18ครับรายการนี้ฮะเลขขนเบอร์35ครับ เลขขนเบอร์35ครับนี่ฮะรายการนี้400นะครับกำไรเงินละ400นะพี่นะเพราะสวยจริงนะแต่น้องลดให้นะถ้าพี่เอา2องค์น้องลดให้อยู่แล้วนะครับ สวยจริงครับนะ เป็นงานกฐินนะครับรุ่นนี้โอ้โหเปิดกันต่อครับรายการถัดไปครับพี่ รายการที่20พี่เลขโค้ดเบอร์11ครับรายการ20พี่รายการนี้ก็400นะโอ้โหสวยจริงนะเหมือนเนื้อเงินเลยพี่นะรุ่นนี้นะครับผมลุยกันต่อพี่รายการต่อไปครับรายการ21นะฮะ รายการ21เปิดออกมาครับพับโอ้โห รายการนี้ผิวสวยจัดแล้วนะฮะรายการนี้เป็นชนวนผิวลุ้งนะฮะพี่ เลขโค้ดเบอร์98ในการชนวนผิวลุ้งพื้นนี่ฮะโอ้โหนะฮะรายการนี้นะฮะขอ300พี่นะสวยจัดนะลงยาเหลืองมุกด้วยนะผมขอ300พี่นะฮะรายการที่21นะฮะต่อมารายการ22ครับ ต่อมารายการ22ครับเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็น3กษัตริย์เนี่ยฮะนะฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์12นะฮะ3กษัตริย์ผมขอ450นะฮะ ผมขอ400พอ EP นี้นะฮะเลือกเอาพี่นะ3กษัตริย์ เลือกเอาเลยนะครับ400พอพี่นะปรับให้ นะครับอยากให้น้องได้อุดได้บูชากันพี่งานกฐิน นะครับนะ เอามาแค่ลังเดียวนะพี่ชายนะครับ เพราะนะฮะเดี๋ยวผมมีนะฮะทีเด็ดนะฮะจากหลวงปู่จือนะฮะโดยวัยนี้นะฮะทั้งรุ่นรวยพันล้านนะ นะฮะที่สวยอย่างนั้นเลยพี่รวยพันล้านนะครับแล้วก็ เจริญดีครับโอ้โหสุดจัดนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยรายการนี้ครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์ก็400 บาทนะฮะเป็นลงยาฟ้าพี่ชายลองเลือกชมดูนะฮะรายการนี้เลขคนเบอร์10ครับรายการนี้ฮะรายการที่23เนี่ยนะฮะต่อมาเป็นรายการที่24ครับ รายการ24นะฮะขออนุญาตเปิดโอ้โหรายการนี้ออกมาเป็นลุงฮะลุงวันนี้เลขคนเบอร์98นะครับผมขอเหมือนเดิมนะผมขอ300พี่องค์นี้300นะครับรายการนี้พี่รายการที่22ครับต่อมารายการ23ครับ รายการ23เปิดออกมาครับ โอ้โหผิวลุ้งมาเลยพี่ เลขคนเบอร์83ครับรายการนี้ นะฮะรายการนี้เอาไป25พอนะฮะไม่ค่อยลุกเนี่ยต่อมารายการถัดไปพี่รายการที่24ครับ เฮ้ย26 26ตัวพี่26นะ26รายการนี้การที่26เนี่ย นะครับรายการ26นะครับ รายการ26เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นทองแดงซาตินนะฮะ ทองแดงซาตินนะครับรายการนี้ ตอกนำเลิกด้วยผมขอ300นะพี่ นะโอ้ยนำเลิกนะรายการนี้นำเลิกขอ300รายการนี้ นี่ครับ รายการ26นะครับต่อมารายการ27ครับ รายการ27เปิดมาครับ โอ้โหรายการนี้ เป็นเนื้อทองแดงเลขคนเบอร์98นะครับรายการนี้250พีรายการ27นะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการ28นะครับ รายการสุดท้ายครับมาชมกันพี่ รายการ28เปิดออกมาครับโอ้โหนะฮะรายการนี้250บาทพี่เลขคนเบอร์90นะฮะรายการนี้250บาทครับนะโอเคนะพี่นะฮะสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปัน28รายการพี่หากชอบดูใจกันไหนก็ปิดกันเข้าไปได้เลยเนอะนะฮะวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยนะครับพี่ขอบคุณมากๆนะครับ